โดยผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านได้เข้าอบรมก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับในพิธีกรรมนี้ก็จะมีเฉพาะผู้ปกครองที่เข้าร่วมครับ สำหรับหน้าธรรมทายาทและผู้ปกครองนะครับก็พร้อมใจการเวียนประทักษิณ3รอบก่อนที่จะประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครองที่ได้ล่วงเกินนะครับผิดพลาดทั้งกายวาจาใจ จากนั้นก็มีการมอบพระไตรนะครับให้แก่หน้าธรรมทายาทด้วยความปลื้มปิติใจในบุญ เสร็จจากนั้นครับก็เป็นพิธีบรรพชาและอุปสมบทโดยได้รับความเมตตาจากพระครูกิติศีลวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลธงชัยเหนือเจ้าอาวาสวัดแหลมรั่วอินทรนิมิตรเป็นพระอุปัชฌาย์ ทั้งนี้แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับแต่ทุกท่านก็ยังปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีของศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาแห่งนี้ครับก็ได้สร้างศรัทธาและศาสนทายาทที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากและก็ยังคงเดินหน้าในการสร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการต่อไปนั่นเองครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทางศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาด้วยนะครับสาธุครับ